พร้อมมากจ้า อ้าวแล้วสตาร์ทรถแล้วใครขี่อ่ะ
เราซิ่งมากกว่านี้ได้เหรอคะพี่โรด ก็ลองเร่งดูลองเร่งดู
เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่ไก่นะคะ นี่แบบนี้
นั่นแหละนั่นแหละใช่ฮะ
อันนี้คืออุ่นๆเลย
ใช่นั่น
คุณผู้ชมดูสิบรรยากาศดีดี ฮ่าสดชื่น ยาดมไม่ต้องใช้แล้วอ่ะวางเลย เราอยู่กันที่บ้านปลายดินค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ขวามือนี้คือท้องนา อากาศมันช่างสดชื่นเหลือเกิน วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่นี่ รับรองว่าได้มาสัมผัสชีวิตบ้านทุ่งแบบของจริงที่นี่แหละค่ะ สุพรรณบุรี โอ้ยธรรมชาติมากที่นี่คุณผู้ชมไปเราเข้าไปข้างในดีกว่าเพราะเรานัดพี่ลมไว้พี่ลมเป็นเจ้าของบ้านปลายดินนะคะ บอกว่าที่นี่เนี่ยเนื้อที่ค่อนข้างเยอะเลย สวัสดีค่ะโอ้โห
กำลัง
ชวนหนูมาจิบกาแฟ
กำลังจะชงกาแฟกินเลย
โอ้โห
<laughs> กำลังชงกาแฟพอดีเลยเนาะนั่งก่อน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 
เห็นเขาว่ากาแฟที่นี่คือพิเศษมากเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับกาแฟที่นี่เราคั่วเองฮะ
จ้ะ
ครับเราคั่วเราหมายความว่าเราเก็บจากสวนมานะฮะ
ค่ะ
จะลองชิมดูไหมเดี๋ยวผมลอง
ชิมค่ะชิมเลยโหชวนมากินกาแฟที่หนูก็ต้องชิม
นะ ได้ได้นั้นแล้วก็ผมลุกไปทำให้เลยไหม
ได้
อ่ะ
หนูช่วยหนูช่วยหนูช่วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวอันนี้ที่เราคั่วกันเรียบร้อยนี่คือจากเมล็ดสดๆนะฮะ
อันนี้ แล้วปกติเมล็ดสดมันทานได้ไหมคะพี่ลม
คืออันนี้เมล็ดสดๆมันต้องทานจากเมล็ดแดงๆที่ว่าสุกจากต้น
อืม
ทานอมมันจะหวานนะฮะตอนนี้เราเอามาตากแดดแห้งๆแล้วก็เราก็เอามาเข้าเครื่องสีคือสีปุ๊บมันก็จะเป็นเม็ดสดๆอย่างเงี้ยเขาเรียกสารกาแฟ
ค่ะ อ๋อ จ้ะ จ้ะ
เสร็จแล้วก็เราเอาตัวนี้เอามาคั่ว
อืม
เสร็จแล้วก็คั่วออกก็มาเป็นเม็ดแบบนี้เนาะนี่อย่างเงี้ยคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มแล้วแต่เราจะรับประทานแบบไหนนะ
ค่ะ อ๋ออันนี้หนูเคี้ยวได้เลยเหรอคะแบบเนี้ย
อ๋ออันนี้เคี้ยว <laughs> อันนี้เคี้ยวได้นะกินได้อันนี้กินได้แต่มันจะขมนิดนึงนะ
กินได้กินได้ เดี๋ยวลองชิมขอชิมเม็ดหนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยวลองดูหน่อยนึง ลองชิมเม็ดก่อนนะ ได้นะ
ได้ยินเสียงไหมคะพี่
<laughs> ฮะ
ฟันหนูทั้งนั้นเลยฟันล้วนเลย
ใช่ไหมอร่อยไหมใช่ไหมฮะอันนี้แบบหยาบนะครับ
โห
อันนี้ฮะ กลิ่นหอมไหมหอมไหม
หอมค่ะหอมหอมหอม
หอมนะแบบละเอียด
แล้วตัวยังไงอะพี่ลม
ก็ตัวให้นี้ให้เต็มเลยฮะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาหมุนเราจะ
อันนี้ก็จะมาทำให้มันละเอียดขึ้น
ละเอียดอีกนิดนึงใช่ใช้เครื่องตัวนี้นะ
ที่นี่เขาเรียกโฮมสเตย์ได้ไหมคะพี่ลมคะ
ใช่เป็นโฮมสเตย์แล้วก็เป็นฟาร์มออร์แกนิกฟาร์มสเตย์ด้วยฮะเป็นมีผักที่เราปลูกเป็นผักออร์แกนิกแล้วก็มีไข่ไก่ออร์แกนิกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บนะฮะเราตื่นเช้ามาเราก็จะลวกไข่ไก่ตรงนี้
อ่า จ้ะ จ้ะ อ่า ค่ะ
ทานกับกาแฟสดกาแฟดำ
อ๋อ
นะฮะ
ตายแล้วช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมมากคุณผู้ชม
นะฮะ <laughs> ครับผมครับ
เรียกว่าเจ้าของนั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ใช่
ต้องคอยดูแลไปเก็บไข
ครับ ใช่ค่รับคือเราต้องการเอาสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าที่มาพักได้รับประทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นของสด
จ้ะ ที่นี่คือเป็นที่ดินส่วนตัวของพี่ลมเลยปะคะของที่บ้านเลยอะ
ๆใช่ครับเป็นที่บ้านครับเป็นที่บ้านแล้วเราก็มาทำกันครับแล้วปลูก
ประมาณกี่ไร่คะที่นี่แบบถ้านับรวม
เฉพาะตัวพื้นที่บ้านแล้วก็ไร่นาสวนผสมก็ประมาณ4ไร่
ค่ะ
แล้วก็มีแปลงผักต่างหากแล้วก็มีข้าวที่เราปลูกทานเองประมาณ3-4ไร่
ปลูกข้าวกินเอง
ใช่เป็นข้าวกข13อะ
โห
ที่มีหลักๆที่ว่าที่เรานำเสนอลูกค้าที่มาพักผ่อนที่นี่นะมีหลักๆก็มีไข่ลวกสดๆนะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็กาแฟสดที่เราปลูกเองนะฮะแล้วก็ผักสดที่เราปลูกเองแล้วก็ที่สำคัญคืออีกตัวหนึงคือข้าวกข13นะฮะที่เราทำการสีข้าวเสร็จแล้วก็เอามาหุงข้าวให้ลูกค้าทานมื้อเย็นฮะเป็นมื้อเย็นที่เราทานข้าวแล้วไม่ต้องเสียตังค์ทานฟรีลูกค้านะฮะ
จ้ะ อืม ค่ะ อ๋อ จ้ะ โอ้จะกินเท่าไหร่ก็ได้อยากจะกินเท่าไหร่ก็ได้
ได้ครับได้ได้ครับได้ครับ
<laughs> เหมาะมากกับนัชยา
นี่นะฮะเป็นข้าวครับผมครับ
กข43ทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ใช่ ใช่ใช่ครับเป็นข้าวลดน้ำตาลนะฮะ
ใช่ หอมมาก
หอมกลิ่นหอมไหม
หอมมากค่ะ
เราลองดมกินดูกลิ่นหอมนะ เดี๋ยว
ตักอย่างนี้กินเลยได้ไหมคะไม่ต้องไปดิฟแล้วหนูอะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดริฟนี่แหละใช่
เอาแล้วขาดคนงานก็จะจ้างหนูได้เลยหนูไม่คิดตังค์ให้หนูพักฟรี
นั่นแหละ
<laughs> ให้หนูพักแล้วมีข้าวกินหนูโอเคเลย
<laughs> ครับครับครับแต่สิ่งที่เราอยากจะทำตรงนี้ก็คือเราตั้งใจไว้ว่าลูกค้าที่มาที่เนี่ยเราอยากให้เขาได้มาพักที่มันเป็นบ้านจริงๆ
จ้ะ อ๋อ
เป็นบ้านของเขาแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วได้ทานอาหารที่มันสดจริงๆอ่ะ
เหมาะมากเหมาะมากกับนัชยาวันนี้ที่จะได้มาสัมผัสไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ
อะไรเงี้ย เนาะ <laughs> ใช่ใช่
นะ
นี่ต้องชิมกาแฟก่อนนะได้เวลาเนี่ยชิมกาแฟก่อนนะ
อ่ะ กินกาแฟก่อนเดี๋ยวจิบกาแฟแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิ่งตามหาคือวิ่งไล่จับไก่
โอเคนะ อ่า ลิงจับไก่ใช่
ว่าตัวไหนไข่แล้วเดี๋ยวเราต้องไปจับให้ได้แล้วก็ไปเก็บไข่ด้วยคุณผู้ชม
ใช่ใช่ โอเคเราชิมกาแฟสดนะเอาลองดูก่อน
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่ลงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่ไก่นะคะ
ไก่ที่เนี่ยเราปล่อยแบบอิสระหากินใบไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วไข่ที่เราได้มามันก็เป็นไข่ที่ว่าธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่มีอะไรของแถมมาฮอร์โมนอะไรไม่มีอะไรปนมาเรากินเราก็ปลอดภัยได้
หล่อนพวกหล่อนไม่รู้หรอกว่าฉันจะไปเก็บไข่พวกหล่อน
สามารถเก็บได้เลย
แน่ใจว่าเขาไม่จิกหนูนะพี่ลง
ไม่จิกไม่จิกไก่อารมณ์ดีฮะไม่จิก <laughs> ไม่จิกครับลองเก็บดูได้เลยฮะลองเก็บดูเลยฮะ
อ๋อไม่จิกแต่กัดเนอะ อ๋อนี่อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
นั่นแหละเก็บได้เลยฮะเก็บได้เลย
อยู่ในนี้
ใช่
อุ้ยยังอุ่นๆอยู่เลยอุ่น
อุ่นไหมนั่นแหละอุ่นนะฮะ
นี่แบบนี้
นั่นแหละนั่นแหละใช่ฮะ
อันนี้คืออุ่นๆเลย
ใช่นะเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกให้รับประทาน
ว้าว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 
เป็นไข่ลวกออร์แกนิก
สา
นะฮะ นี่ฮะวิธีการเก็บ
มใบ
ไข่เกลี้ยงเลยไหม <laughs> เกลี้ยงไหมฮะ
อุ้ยทำไมมันดูแบบ สะอาดมากเลยอะฮะ
ใช่ฮะ
ว้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กลัว
ตกใจ
เนาะ ลงได้
เธอ
บางตัวเขาก็ซ้อนกันรังเดียวมา3ตัวก็มี
อ๋อคือผัดกันไข่
<laughs> เขาปวดท้องไงมันบางทีมันมีอยู่รังเดียวอะไรเงี้ย
เฮ้ยเขาอารมณ์ดีมากเลยอะ
อารมณ์ดี ลองดูเลยลองดูสักใบหนึ่งสัมผัสความอุ่นของไข่ดู นะอันนี้เขามาหาไข่เขาละได้
มันเอาปีกบังไว้อะ
ลองเข้าไปครับลองเข้าไปเด็กๆได้ครับ
เก็บตรงไหนอะ
ได้ครับ
แม่ขอเก็บหน่อยไข่
ลงมาเลยนั่นแหละเป็นไงอุ่นไหม
โอ้ย อุ่นมาก
<laughs> เห็นไหม
ขดา
ไหนเห็นไหม อุ่นนะ โอเค
เอ้ยอุ่นมากอันเนี้ย
เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะไปทำไข่
อ่ะ
เดี๋ยวนี้เราจะมาหลังจากที่เราเก็บไข่ไก่มาแล้วปุ๊บเราจะมาลวกสดๆให้ลูกค้าได้ทาน
จ้ะ พร้อมพร้อมพร้อม
ตามน้ำร้อนให้เดือดๆนะน้ำร้อนเนี่ยนะ
จ้ะจ้ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็หรี่ไฟนิดๆให้มันเบาๆนะ
หลีไฟนิดนึง
หลังจากที่ไข่ได้3 นาทีแล้วเราก็มาน็อกกับน้ำเย็นตรงนี้ไว้นะ
จ้ะ
ถ้าเกิดเราออกมาโดยที่เราไม่แช่น็อกน้ำเย็นไปเนี่ยอุณหภูมิของไข่มันก็จะร้อนเรื่อยๆมันก็จะเกิน3
อ่า
นาทีไปถ้าเกิดสุกมากมันก็ไม่ค่อยอร่อย
จ้ะตักเลย
นะ เนี่ยลูกค้าที่มาเนี่ยคือสิ่งที่เขาจะได้กินคือของสดๆไปดินไม่มีอะไรมากครับเน้นเรื่องของสดๆอย่างเดียวสดและสะอาดมีแค่นี้เองส่วนรสชาติอาจจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวว่าอีกทีนึงแต่แน่นอนคือ
จ้ะ แต่เราได้กินของดีแน่นอนของธรรมชาติเลย
ของสดแล้วก็สารอาหารใช่ใช่อันนี้ฮะครับผมอันดับแรกปุ๊บปุ๊บ
อู้อู้อุ้ย
ไข่ปุ๊บนี่มันจะเป็นเหมือนนมสดเนี่ยปุ๊บ นะฮะนี่นะแล้วสังเกตเนื้อไข่ขาวนี่นะเดี๋ยวพี่จะให้เราชิมเนื้อไข่ขาวก่อนว่ามันทำไมเหมือนกินแล้วมันไม่คาวมันเหมือนนมสดอ่ะลองชิมก่อน
อุ้ย มาค่ะหูถนัดมากเลยงานชิม
นะ นะเอาแบบเต็มที่เลยนะลองดูแล้วก็วิเคราะห์เลยนะว่ามันเป็นยังไงรสชาติยังไง
ได้เลยจ้ะ
จากความรู้สึกของน้องเลย คาวไหมอันดับแรก
ไม่คาวเลย
ไม่คาวไม่คาวเลยใช่ไหม
ไม่คาวเลยเหมือนน้ำนม
เหมือนน้ำนมเหมือนอะไรใช่ไหม
มันจะแบบมีความจืดๆโดยที่แบบ
ใช่ไหมนี่
ไม่มีอะไรเลย
ใช่แต่มันไม่คาว
ไม่คาว ละมุน
<laughs> นะฮะรสชาตินะ
ถ้ากินเปลือกเข้าไปแล้วได้ก็กินเข้าไปแล้วจริงๆ
<laughs> เห็นไหม มันหวานมันสดมันคือมันไม่คาวด้วยเนาะ
มันสดมากสดจนแบบ
ใช่กินคล้ายๆเหมือนนมนะนมจืดๆนมข้นจืดอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวกินไข่ลวกเสร็จเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถอีแต๊กกัน
อ่ะ
นะไหนๆแล้วก็กินไข่ก่อนเนาะอันดับแรกนะ
<sighs> จ้ะได้เลยค่ะได้เลย
เดี๋ยว <laughs> เพราะมันก็กระแทกไปเรียกน้ำย่อย
<laughs> ไปย่อย ไปย่อยกินเสร็จ
<laughs> ใช่ใช่
พร้อมมากจ้า อ้าวเราสตาร์ทรถแล้วใครขี่อ่ะ เราขี่เหรออ้าวหนูขี่เหรอพี่
ขี่ได้เดี๋ยวผมสอนให้แป๊บเดียว
วันนี้พี่โรจน์จะมาเป็นครูฝึกสอนขี่รถอีแตนในวันนี้
เลยแท็กครับ
นี่
เพลินๆสบายๆ
โห เป็นครั้งแรกที่นั่งรถอีแตน
อ่า
แล้วขี่ยังไงอะจ๊ะ
ทีนี้ เดี๋ยวเรา เอาไปเกียร์หนึ่งก่อนก็ได้ครับลองช้าๆก่อนนะตบเกียร์ก่อนปุ๊บ
จ้ะ
พอตบเกียร์ปุ๊บก็ค่อยๆง้างตรงนี้เดี๋ยวสายพานตัวนี้มันจะเตะขึ้นมา
ง้าง
รถก็จะขึ้น
ง้างง้างง้างไงพี่โรจน์
ง้างมาข้างหน้า นี
โอ้
่
ง้างง้างอย่างพี่โรจน์
ปลดไปได้เลยครับทีนี้เราก็จับแค่นี้เอง
จับแค่นี้เหรอพี่โรจน์
นี่ใช่สุดยอด
<laughs> ทำไมมันเป็นเหมือนอย่างเงี้ย
อันนี้เราก็ถ้ามันช้าใช่ไหมครับเราเร่งหน่อยหนึ่ง
ค่ะพี่โรจน์ พี่โรจน์อย่าระวังนะหนูกลัว
ได้ไม่เป็นไรจ้า
โอ้ยโดนชนโดนพี่โรจน์
อันนี้แค่เบาๆครับเป็นเกียร์หนึ่งสบายๆ
อ๋อ
ซึ่งชาวสวนเขาก็ใช้เกียร์ประมาณนี้ครับ ในการพรวนดิน แต่นี้เราเอามาปรับปรุงก็คือมีลาก
อ๋อ
ให้คนนั่งได้ชม
อ๋อ
ท้องทุ่งนาอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราจะเลี้ยวไงอะพี่โรค่ะ
เลี้ยวเราค่อยๆบีบครับผมเนี่ยบีบถ้าเลี้ยวขวาบีบนิดเดียวนะนิดเดียวนั่นแหละแล้วเราก็ปล่อยมัน
อ๋อบีบอย่างนี้
ไปในทิศทางที่เราต้องการได้สบายเลย
ถ้าซ้ายก็คือบีบทางนี้เหรอคะ
ใช่
อ๋อแล้วเราจะบังคับให้มันตรงได้ไง
เลี้ยวซ้ายเราก็บีบ สนุกกว่า ATV ครับรับรองได้ใช
อ๋อแต่ถ้าเราจะเร่งแรงกว่านี้คือเราจะต้องปรับเกียร์เหรอคะพี่โรจน์
่ ปรับเกียร์เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เร็วขึ้นถ้าเราปรับเกียร์เราก็ดึงตัวนี้ลง
อ๋อ ค่ะ
ปลดสายพานแป๊บหนึ่งก่อนปึ๊บ
แล้วมันจะหยุดไงอะพี่โรจน์
เราก็เบาเครื่องนิดนึงครับ
เอา เบาเบา
เบาเครื่องนิดนึงเนี่ยมันก็จะหยุด ปึ๊บ อันนี้เราเบามากไปมันก็จะดับไปหน่อย
เอาแล้วมาดับไปต้องติดใหม่
ใช่เราก็เร่งให้พอดีพอดีเหมือนเราขับรถเรามีคันเร่งที่เท้าอะฮะ
อ๋อแต่อันนี้คันเร่งมันอยู่ที่มือ่
ใช ใช่
เดี๋ยวพี่โรจน์ต้องไปสตาร์ทเครื่องใหม่ละ
ได้ ถ้านั้นเราลองแบบไวๆหน่อยได้ไหม
จ้ะได้ได้ได้
ได้นะ
ได้จ้ะ
เราเบาเครื่องนิดนึงเพื่อเข้าเกียร์มัน
เบาเครื่องนิดนึง แล้ว
เราตบมาที่3เลยปึ๊บ
ตบสาม
แล้วเราก็ค่อยๆขึ้นตัวนี้
ขึ้นตัวนี
ค้่อยๆขึ้น
โอ้ย
ค่อยๆขึ้นได้เลยกดไปเลยจ้ะ โอเคสุดยอด
ค่อยๆบีบเลี้ยวนะ ถ้าเลี้ยวไปทางไหนอะ นั่นแหละจ้า โอเค
แล้วเราตรงไปอย่างนี้เลยเหรอคะพี่โรจน์
ตรงไปได้เลย
ว้าว เฮ้ย เราซิ่งมากกว่านี้ได้เหรอคะพี่โรจน์
ก็ลองเร่งดูลองเร่งดู ถ้าให้ช้าหน่อยเราก็เบาคันเร่งจ้ะ
อ๋อถ้าช้าหน่อยก็คือแบบนี้
นั่นแหละจ้ะ
อ๋อคือแบบนี้นี่เองการขี่รถอีแตน ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า